อ่า
อันนี้ผมขอถามนะครับ อันนี้คือเขียนซื้อจังสี่ครับ
เขาจองจ้ะ
เขาจอง
จ้ะ
เอ้า มาจองค่าต้นไหนบ่ครับ
จ้ะ
อืมครับ
จองไว้เวลา เวลามันจะไอ้นั้นจะผู้นี้เอาผู้นั้นจะได้รู้ว่าเข้าจองมีมีเจ้าของแล้ว
โอ้ ครับ ก็หมายถึงว่า เขารู้ว่าทุอยู่นี่มีสวนทุเรียนเนาะ
จ้ะ
เขาก็เอาละมาแวะมาเวียน มาจองต้นนี้ต้นแรกเนาะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้ะสูงที่
<laughs> มีคนจองไปยังครับ
นี่เดียวจ้ะ
โอ้ย ผมมาจองมาหันเนาะ ว่าจะได้จองจักลูก อืม โอ้ต้นนี้สมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ
จ้ะต้นใหญ่
อืม ครับต้นใหญ่
อันนี้ก็สิบกว่าลูกนะ
สิบกว่าลูกนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ อืม ต้องเอาไม้ค้ำไว้เนาะ เหมือดตึบเลยวะนี่ โอ้ ครับ ทุเรียนหมอนทองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลังจากนี้ก็คือรอเก็บผลผลิตเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ
ประมาณเดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้าอืม
จ้า
ต้นต้นบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็เล็กแต่ที่
อืม
ลูกก็
ติดลูก
ลูกก็ใคร
อืม ครับ
ก็มีอยู่แต่มันมัน
อืม
มันติดเยอะติดที่มันเยอะๆอยู่นั่นไปห้าหกต้น
ครับ โอ้ อืม ครับ อันนี้คือบ่เห็นมีเสือกมา ยองๆเข้าไปเนาะ
อืม
<laughs>
เพิ่นว่ามันเตี้ยแล้วบ่เลยบ่ยองมั้ง
โอ้ มันเตี้ยแล้วบ่ได้บ่ยอง
เออแบบก็นั่นลมพัดมันก็กว่ามันตกไหนเพิ่นก็
ครับ อยู่ประมาณสิบกว่าลูกครับ ลูกหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าสองร้อยครับผม กิโล มันลูกใหญ่นะครับเนาะ อืม หลายต้นเนาะ แต่ว่าต้องย่างเบิ่งนะครับนะ
ตอนนี้ต้นนึง
ครับผม อืม อันนี้จะเป็นคนละต้นนะครับ
แล้ว
เพราะว่าย่างรอบๆสวนนะครับ ก็จะเห็นมันมีลูก เดี่ยวหลายๆต้นนะครับ อืม ครับผม อันนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ให้ผลผลิต เวลาฉีดยาเนี่ยฉีดยังไงครับ ฉีดต้นหรือ
สิทั้งต้นไปหดบุญ
อ๋อ ฉีดเป็นพ่นพ่นเอา
ต้นไป
อ๋อ ครับ เป็นละอองเป็นพ่นไปนะครับ ฉีดประมาณพ่มๆนะครับ
อืม
กันเชื้อราเนาะ อืม ต้นนี้ต้นน้อยนะครับ
อ่า
มีผลผลิตแล้วนะครับ จองไว้จักสองลูกนะครับเนาะ สองลูกล่างนี่แม่
เออนี่นะ
เออ
เขาเขียนว่าส่องลูกลาง
คู่
ส่อง
คู่มันใหญ่หมด
ว่าส่องลูก ลูกมัน
เดี๋ยวผมมัดไปเลย มัดใส่เสือกไปเลยครับ
ลูกนี้
อ่า ครับ แล้วก็ลูกนี้เนาะ นะครับ เอา อันนี้จองทุเรียนไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ต้องมีการจองนะครับ เดี๋ยวว่าซั่นเพิ่นจะขายเบิดก่อน ทุเรียนบ้านเจ้าของนะครับเนาะ ก็มีคนอยากจะกินหลายนะครับ เอาละ ทุเรียนเพชรบูรณ์
บ่าวอีสานบ่
ครับผม บ่าวอีสาน ใส่เบอร์โทรไว้พร้อมเพื่อบางที่ก็จะได้โทรหาเลยครับ ผมก็จะได้มาเอาเลย นะครับ นี่เนาะ จองไว้เด้อบ่าวอีสานขนานแท้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สี่ หก เจ็ด หก ห้า นะครับ โทรติดต่อได้นะครับ เบอร์นี้ครับ แต่ว่าโทรยืมเงินว่าได้เด้อแม่เด้อ บ่มีเงินให้ยืม ทุเรียนสุกแล้วบังลามาเอาว่าซั่นครับ
จ้ะ
เออแปลกดีเนาะทุเรียนได้จองเอา ครับผม สองลูกนะครับ ประมาณ ลูกละประมาณก็เกือบสามโลครับ น้องแม่เนาะประมาณนี้นะเอานะ
สามโลนั่นน่ะ
อืม ครับผม